ผมว่ามันสวยหมดแล้วนะ
หมดนี่นะ
แต่มันไม่น่ามี ไม่รู้มีทำไม
ดูรถสินี่เขาให้ดูรถไม่ได้ดูคนนายบ่งนายแบบไปดูทำไมนี่มันออกใหม่
อ้าวเหรอ ดูว่าดูธรรมชาติปะเนี่ย
อันนี้ธรรมชาติ
โอ้โหธรรมชาติแล้วเหรอเนี่ย
นี่ก็เผลอแล้วเนี่ย
โอ้เผลอเหรอเนี่ย
ดูรถ
แล้วดูมีพอยเท้า
สองคนทำอะไรกันน่ะ
โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยช่วย
กำลังเลือกสรร สิ่งที่ดีที่สุด
เฮ้ยช่วยคิดหน่อยดีนี่มัน ใกล้ถึงวันแล้วมะรืนนี้ก็หวยออกแล้วยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอะ
อะไรพี่
จะมาปรึกษาเรื่องหวยเหรอ นี่เลยเนี่ยถามเฮียโชติเลยเขาเซียน
พี่นุได้ฝันบ้างปะ ช่วงนี้
ฝัน ไม่ฝันนะเดี๋ยวนี้นอนหลับสนิทเลยเคยฝันเมื่อก่อนเคยฝัน
แล้วทำไมอ่ะ
แล้ว ละเมอ ละเมอแล้วมันเป็นชื่อคนพอมันเป็นชื่อคนปุ๊บ แล้วเขาก็ได้ยิน แล้วเขาก็ช่วยให้หลับสบาย เขาก็ทำให้
ไม่ใช่ชื่อคนแล้วล่ะนั่นชื่อสัตว์
ชื่อ
นี่ รีบ
ก็เขาก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่ฝันอีกเลยเลิกฝันดีกว่าหลับสนิททุกคืนเลย
หุยถ้าฝันนี่โชคตีได้ละ
จริงเหรอ
เป็นเลขเลยวันหลังฝันเนี่ยมาบอก
ก็มันไม่ทันแล้วมันต้องงวดนี้แล้วไงอ่ะมันงวดนี้มันรู้ที่
พี่นุไม่ฝันแต่ธงฝัน
ฝันเนาะ ฝันว่าอะไร
ฝันว่าอะไรอ่ะ
รู้ไปทำไมอ่ะ
เอาคนนี้ช่วยกันนี่มันรายได้ครอบครัวเลยนะ ฝันว่าอะไรฝันว่าอะไรบอกชอบหน่อยเร็ว
ก็ฝันว่าพี่นุ่มาปีนต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ฝันถึงพี่
ปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้
พี่นุเดี๋ยวก่อนเลยปีนต้นไม้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดอะไรป่ะคิดอะไรกับพี่ป่ะเนี่ย
ปีน
จะบ้าไงพี่คิดดิคิดอยู่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
อะไร
ก็ควรจะไปทำบุญเยอะๆแล้วฝันถึงพี่เนี่ยโอ้
ไม่แล้วพี่นุเราได้ลากไก่ที่มากินด้วยปะ
ไม่น่า อันนั้นมันในน้ำแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ตัวกินไก่จะบ้าเหรอปีนต้นไม้เฉยๆ
โอเค ไม่ปีนต้นไม้เนี่ยปีนต้นไม้ปอปลา8ต้นไม้ตั้งเป็นเด่นสง่าใช่ไหม
โชดน่ารักนะ
ตรงปุ๊บ 81 81 81มาละ2มีอะไรปะ
หน้าบ้านมัน 81 เดี๋ยว 81มันเป็นแค่เลขท้ายไม่เอาแบบเยอะๆเอาแบบเลขเต็มๆเลยอะมัน
นี่ไงเดี๋ยวต้องถามแค่นี้จริงเหรอ
ยังเล่าไม่หมดยังเล่าไม่หมด
มีอะไรขอรายละเอียด
ปีนต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
อืม
ไม่ได้ปีนธรรมดา แก้ผ้าปีนด้วย
อุ้ย แก้ผ้าปีนต้นไม้เหรอ
แก้ผ้าปีน
ทำไม บรรยากาศที่เล่ามามันดูคุ้นๆไง
มันเคยทำ
ปีน ไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวปีนต้นไม้หน้าบ้านแก้ผ้าปีนเฮ้ย อันนี้พี่พอตีได้ที่ธงเห็นเนี่ย ธงมองขึ้นไปใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างล่างเลย
พี่ปีนขึ้นไปแล้ว
เห็นอะไรก็ไม่รู้มันไหวๆ
อ๋อ
จะเป็นลมพัด
เดี๋ยวนี่คือ
แกว่งไกวมันแกว่งไกวอยู่
กิ่งไม้
มันแกว่งไกวอยู่แกว่งไกวอยู่
โอ้โห ปึ๊บ
แล้วมองขึ้นไป
มุมเสย
แน่นอน 010 แน่นอน
8 โอ้โหจด
อันนี้
นี่
ปากกา
มา
โหนี่
นี่เลย อ่ะ
ต้องจริงจังขนาดนี้เหรอเนี่ย
8 1 0 1 0 แล้วมันเขียน
1010อุ้ยปากกามันเขียนขูดหู
เดี๋ยวกันนะ
1 2 3 4 5 ตัวอีกตัวหนึ่งผมขอรายละเอียดเพิ่มอีกตัวเดียวพี่จะรวยแล้วพี่จะถึงเป๊ะเลย
เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ตอนนั้นมีพี่นุอยู่ข้างบนต้นไม้มีพี่เนตรด้วยพี่เนตรอยู่ข้างล่าง
พี่นุอยู่ข้างบนพี่เนต
พี่เนตรอยู่ข้างล่าง
ไม่มันปีนต้นไม้เฉยๆ
แล้วก็กำลังเอาหอกแทงขึ้นไปข้างบน
หอก โอ้ยเสีย
หอกหอหีบ
เดี๋ยวหอกเป็นแบบไหนหอกแบบไหน
คือห้า หีห้าห้าได้ไหม
หอกเป็นแบบเหมือนเป็นแง่งๆ
สามใช่ไหม
สาม อันอ่ะสามซี่
สามงาม
ใช่
ก็เป็นสามก็นี่เลย8 1 0 1 0 3
โอ้ยขนลุก
จัด
ปากกาขีด1 2 3 4ครบ
ครบ
6 ตัว6 ตัวอย่างนี้มันได้อย่างนี้มันก็ต้องรางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะต้องซื้อรางวัลที่หนึ่ง
ถูก แน่นอน เป๊ะขนาดนี้
กี่ใบกี่ใบ
เดี๋ยวพี่ 10 ใบไปเลย10 ใบ
10 ใบ
10ใบ 10 20
ใบกี่ล้าน
โอ้
ล้าน
20 ล้าน
ใบละ
ที่ศึกษามาดี
งั้นพี่
ไม่ใช่ใบละ10ซื้อมา10 ใบได้เงินรางวัลที่หนึ่ง20 ล้าน
อ่ะ
20 ล้านโอเคละเราจะรวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้ว
20 ล้านงั้นเราไป เที่ยวต่างประเทศกันดีกว่า
ประเทศ
เออไปไหมไปไหม
หนูซิกแพคให้แก
เอ้ย
เฮ้ยไปไหนเดียโท
เอาฝั่งยุโรป
เนี่
ไปอิตาลีไหม
ย
อิตาลีเลย
มันก็คิดกันแบบเด็กๆแบบนี้แหละ
เอาก็ไปทัวร์รอบโลกอ่ะ
เนาะ
เงินเนี่ยมันต้องลงทุนมันต้องเก็บไว้เด็กๆมันเอาตังค์ไปเที่ยวก็หมด ซื้อรถดีกว่านี่รถได้ดูอยู่ใช่ไหมเนี่ยซื้อรถนี่
นี่วีออสไง
วีออสใหม่วีออสใหม่มันมีกี่สี1
ออก
2 3 7 สี
7
เอาไปเลย7 คันซื้อ7 คันขับ7 วันไม่ซ้ำสีแล้วเป็นไงเดี๋ยวพี่ให้
ไอโชน
ชน1 คันตีฝันให้1 คันเลย
โอ้
ท
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
งเอาไป 1 คันธงเป็นคนฝันเอาไป1
โน
คัน
โอ้ยแล้วทงชอบสีอะไรอ่ะ
เนตอยากได้รถเอาไป1 คันแล้วเดี๋ยวนุอีก1
ไม่ได้อยากได้
เรามีสีเงินแล้วใช่ไหม
คัน 4 คน4 คันปั๊บ
แล้วเอาสี
สีดำอยู่
เฮียกุยชอบมาบ่อยๆอ่ะให้มันไปมันจะได้
ชอบเอาสี
เอาสีนี้ไปดิ
ไม่ต้องกวนเราอีก1 คันตอนนี้ 4 5 คันละ
ไม่เอาสีที่ชอบ สีที่
เหลือ2 คันเอาไว้เป็นสำรองเป็นอะไรเผื่อรถเป็นอะไรปุ๊บเอาเดี๋ยวเปลี่ยนจาก2
โน
คัน
เงินเนี่ยหามาได้เนี่ยก็เก็บไว้
ชอบด้วย
แต่มันมีตั้ง20 ล้าน
ซื้อทำไมรถนี่ก็มีอยู่ที่มีอยู่มันก็ใช้ได้ขับได้เหมือนกันแล้วจะซื้อแจกทำไม
ให้ ก็ขายมันสิรถที่มีอยู่มันเป็นรถเก่าแล้วนี่มัน New Vios
มันเก่ามันก็ใช้ได้
New Vios รู้จักไหมมันเป็นรถมันรถใหม่ของใหม่ก็ต้องดีกว่า
รถใหม่โอเคมันดีแต่อันเก่ามันก็ใช้ได้เข้าใจไหม
ก็ให้แม่ขับไปให้
ทำไมไม่เก็บเงินทำไมไม่เก็บเงินเก็บเงินเพื่ออนาคตได้ยินไหม
เก็บ
มันจะแข่งกันมาคู่ไงไม่รู้
อนาคตเมื่อไหร่มันจะถึงเมื่อไหร่ 20 ล้าน
อนาคตเผื่อมีลูก
มัน
เผื่อมีลูกค่าใช้จ่ายค่าเรียนค่าอยู่ค่ากินค่าส่งต่อเรียนเมืองนอกอีกไม่ใช่แค่นั้นนุ
20 ล้าน ให้ลูกมันไป2 ล้านพออ่ะ2 ล้าน
ไม่พอถ้าเกิดมีลูก3 คนล่ะ 4 คน 5คน
นั่งคิดเลยนั่งคิดเลย
นี่
นั่งคิดเลยนั่งคิดดีๆเดี๋ยวใครจะมีลูก 4-5 คนใครจะมีลูก4-5
เขียนเลยแล้วทำไมไม่ซื้อนี่ ทำไมไม่ซื้อเงินประกัน
คนจะบ้าเหรอ
เอาก็เผื่อไงลูกหมาอีกลูกหมาอีกใช่ป่ะ
ใครจะเลี้ยงหมา
ฉันไง
เลี้ยงแมวสิเลี้ยงแมว
ฉันจะเลี้ยงหมานี่ไม่ต้องเถียงกันเขียนไปอ่ะเงินลูกเงินลูกหมาเงินประกันนี่เงินประกันทำแล้วก็ออมทรัพย์ออมทรัพย์เงินอนาคตแล้วทำไมอ่ะเอามาลดหย่อนภาษีได้อีกเห็นไหม
มันไม่เป็นคือมันเรื่องนานๆทั้งนั้นเลยเอาอะไรให้มันใกล้ตัวก่อนนิดนึงน้องมันยังคิดได้ดีกว่าเลยไปเที่ยวต่างประเทศนี่มันมีความสุขกว่าเลยเนี่ยประกันเมื่อไหร่จะได้ใช้
ไปเที่ยวทำไม ไปเที่ยวทำไมไปเที่ยวมันก็เปลืองเงินบอกให้เก็บตังค์เผื่ออนาคตเผื่อป่วยเผื่อตายเผื่อเป็นมะเร็งเนี่ยทำคีโมเป็นล้านเป็นแสนเนี่ยเผื่อหนูเป็นมะเร็งเป็นแน่ๆเลยแบบเนี้ย
ทำไมนุไม่มีเรื่องดีๆบ้างเลย
ก็หนู
ตังค์ได้มา20 ล้านนี่ทำไมไม่มีเรื่องดีๆบ้างเลยฮะคือทำไมอยู่กับเนตรแล้วมันไม่มีเรื่องดีๆเลยนุนี่
อ่ะ อ๋ออยู่กับฉันแล้วอยู่ไม่มีเรื่องดีใช่ป่ะ
นุได้ นุเป็นคนซื้อนะ20 ล้านเนี่ย
ไม่มีเรื่องดีใช่ไหม
นุได้นะนุไม่อยากกันเนี่ยแล้วไปแต่งกับผู้หญิงที่มันมีความสุขกว่านี้ก็บุญแล้ว
โอ้ยนี่สันดานแกนี่สันดานแกออกเลยใช่ไหมฮะพอรวยแล้วแกคิดจะมีใหม่ใช่ไหม
นี่จะแบ่งตังค์ให้ ทำไม
ใช่ไหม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 นี่ไอ้เนอะนี่อ๋อนี่แกคิดจะรวยแล้วก็จะทิ้งกันเจ๊งกันอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมไอ้เนอะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เนอะ แกขึ้นมาเลยนะแกขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ
ขึ้นมาเลยนะโอเห็นไหมนี่
เดี๋ยวคือ20
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ล้านเนี่ยที่ได้ตอนนี้มันยังไม่ได้ซื้อเลยยังไม่ได้เริ่มซื้อเลยยังไม่ได้จริงๆเงินยังไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นไง ก็เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเงินยังไม่ได้แกอย่างที่อย่างนี้เลยถ้าได้เงินนะแกจะต้องทำจริงๆใช่ไหมไอ้นุแกจะต้องเอาไปเที่ยวผู้หญิงหรือว่าไปหาเมียใหม่ใช่ไหม
อ๋อ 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 ไม่เที่ยวไม่เที่ยว
อ๋อที่แกคิดจะทิ้งเมียอย่างฉันใช่ไหม
ไม่
พอแกรวยฮะ
เขาจะซื้อรถ
จะซื้อรถเหรอจะซื้อรถเหรอฉันบอกไม่ให้ซื้อฉันบอกไม่ให้ซื้อฉันบอกไม่ให้ซื้อ แล้วทำไมไม่ซื้อเฮ้ย
หันมาเล่นหวยแบบเชิงธุรกิจกันเถอะ เฉียบขาดแม่นยำสถิติวิ่งเลขล่าง2
อะไร
ตัว 1 ตัวตั้งแต่ปี 52 เป็น
อะไรพี่นุ
ก็นี่มันจะออกหวยจะออกอยู่แล้วนี่ต้องมาหาเลขอยู่นี่ไงแล้วมันดูดิเนี่ยทั้งเล่มนะบอกนี่รวมอาจารย์ดังสรุปเลขเด็ดสดๆปั๊บแล้วอาจารย์ให้ไม่ตรงกันสักคนหนึ่งแล้วจะเชื่ออาจารย์สุริยานี่ที่สุดของที่สุด
มั่วไม่รู้เอาอันไหน นี่ไม่ต้องไปดูแล้วหนังสือ
โดนกันเต็มๆ
รู้มาพอเลยมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งพี่นุ แถวนี้สาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์
เขาบอกเป็นต้นไม้เขาบอกว่าต้นนี้นะเอาไปขุดแม่นมาก
ต้นไม้ทำอะไร
แม่นมาก
แม่นมาก
คือไปขอเนี่ยมีคนบอกเขาบอกว่ามีคนไปขอนี่คือนี่ฟังต่อๆกันมานะขอ10 ที ได้ถูก10 ทีติดกัน
ขอ10ได้10
คิดดูป่านนี้รวยขนาดไหน ใช่ไหมแต่ว่าไปขอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาชุดไทยไปแก้บน
ชุดไทยแก้บนเอาสบายออก ก็เห็นแต่ข้างบนแล้วข้างล่างอ่ะ
ตลกแล้ว
เอา
ทะลึ่งแก้บนแก้บนแม่มีอารมณ์ขันอีก
ก็
แต่
ผมไม่รู้เราถึงชุดไทยต้องแก้บนถอดง่ายนะข้างบนเนี่ย
อันนี้ลำบากหน่อยว่าเขาบอกต้องไปตอนกลางคืน
ต้องไปกลางคืนด้วยเหรอ
กลางคืนนี่ไม่ใช่4 ทุ่มนะคือต้องหลังเที่ยงคืนไป
เฮ้ยไปกลางคืนก็ต้องไปกันหลายๆคนไหม
ไม่ได้ต้องไปกัน2 คนเพราะและต้องไม่บอกให้ใครรู้เพราะว่าเดี๋ยวดวงมันรั่ว
ว่า เดี๋ยวดวงนี้ต้องไปกันแค่สองคนนะ
เราต้องไปแค่ 2คน
ไปแค่สองคนนะ แล้วต้องกลางคืนสองคน
แล้วเนี่ย ถูกต้อง
แล้วอย่างนี้ต้องเอาแป้งไปด้วยไหม
เอาไปสิต้องไปขูดนะ
แป้งไปเอาแป้งค่อยๆลูบ ลูบพอลูบไปเรื่อยๆมันจะขึ้นเลยปะ
มันขึ้นเลย
โอ้โหนี่โอ้โห
มันขึ้น
ชัดเลยชัดเลยคิดว่าคุยกันสองคนแล้วจะไม่มีคนได้ยินใช่ไหมฮะต้องนัดออกไปทำไม่ดีไม่ร้ายกันใช่ไหมต้องไปเดิน
ชอบ
แก้บนแก้ล่างด้วยมีรูปแป้งขึ้นด้วยโอ้โหนี่ ผมผิดหวังในตัวพี่มากพี่นุผมเสียใจในตัวพี่มากผมจะไปฟ้องพี่เนตรว่าพี่เป็นคนไม่ดีพี่มันเป็นคนเลวนิสัยไม่ดีกินบนเรือนขี้บนหลังคาขี่ช้างจับตั๊กแตนเลว
ทองใจเย็นก่อน
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คบกันมาต้องนาน
ทอง
ไม่คิดว่าจะเป็นคนอย่างนี้เลยนะเนี่ยฮะโชติ คงรักโชติขนาดไหนอะฮะ วันนี้เราจบกันเลยความจริงมันกระจ่างแล้ว
โอ๊ย ทองมันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆ
เราจบกันเลยต่อไปนี้ไม่ต้องมาคุยกันแค่นี้แหละ
ทอง พี่แต่มันมีอีกต้นหนึ่งแถวลาดกระบัง
เดี๋ยวไปอ้าว อุ้ย
แถวลาดกระบังนี้เขาบอกว่าเป็นต้นตะเคียนแพลตินัม
เดี๋ยว ตะเคียนแพลตินัม
แพลตินัมงง
มัน ตะเคียนทองหรือเปล่า
แพลตินัมนี่ยิ่งกว่าตะเคียนทองอีกจะบอก นี่แม่นมาก
ตะเคียนแพลตินัมเนี่ยอยู่ประตูน้ำหรือเปล่าไม่ได้อยู่
แพลตินัม ไม่ใช่อันนี้นี่ลาดกระบัง
เหรอ
เขาก็ได้ยินมาเหมือนกันอันนี้ดังมากดังมากๆนี่เป็นแต่ว่าไอ้ที่บอกตอนแรกเนี่ยดังกว่า
ต้องเอาแป้งไปถูๆ
นี่ลอง ถูเหมือนกัน
แล้วขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นอันนี้ไม่ต้องไปกลางวันก็ได้
ไปกลางวันได้เอาอย่างนี้ถูกกลางวันก็ขึ้นได้
ก็ไปถูนี่ก่อนกลางวันแล้วก็ตอนคืนเข้าไปใส่
แล้ว แป้งมันติดสะดือ
อันนั้นไม่ใช่ไปถูต้นไม้